ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับอีสานคักโพดเปตองครับ อันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามหมู่บ้านปรึกษา บีครับ เป็นการแข่งขันเปตองระดับโอเพ่นครับผม ก็นี้ก็มีทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันกัน 3-4 คนครับผม อันนี้ก็มี โอ๊ตพังงาครับ เจอกับโหน่งเมืองทองครับ เปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนไหม ครับ
พญานาคไม่อยู่แล้วตอนนี้
สกอร์เท่าไหร่นะพี่ ฮะ นะครับ ต้องในวัดกันก่อนครับผม ใครนำ
โหน่ง98ใช่ป่ะ
เอาครับ โอ๊ตนำครับโอ๊ตพังงาครับทีมชาตินะครับ เดินถอยหลังมาเนี่ยครับผม นำเป็น9-8อยู่ครับ ทีมชาติต่อ2แต้มครับ เอาครับจะตีเปลี่ยนไหมครับเรามาลุ้นกัน สวยงามครับโอ้โหดอก ปล่อยให้วิ่งไปได้สวยครับ เอาครับโหน่งจะทำยังไงครับโหน่งเมืองทอง
แรก
อ้าว เปลี่ยนเฉยครับตกแล้วเด้งไปเปลี่ยนครับ เต็มไป <laughs> เอาโหน่งตีย้ำสวยงาม <laughs> มาชมกันต่อครับผม ก็ทีม โอ๊ตพังงานำไปเป็น10-8ครับ ต้องการอีกแค่1แต้ม ที่จะเข้าผ่านเข้ารอบ2ไปครับนะครับลูกแก่นก็อยู่ที่ ด้านซ้ายมือของภาพครับ ดรอปเข้ามา ได้สวยครับ สนามนี้ต้องพกถังน้ำมาด้วยครับผมเพื่อจะล้างลูก ดินโคลน มันเป็น สนามดินผสมหญ้าครับผมมันฝนตกไป เอาครับ ดรอปมา ยังไม่เปลี่ยนครับยังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนครับ
โยนข้ามแขนไป โยนข้ามลูกไป
เอาครับ เกมคาอยู่ครับเกมคาอยู่ drop มา เปลี่ยนครับ เอาครับ นี่ก็เป็นทีมชาติครับอยู่ครับ โอ๊ต พังงาจะ ตี เปลี่ยนได้ไหมครับ
พ่อ พ่อจอน พ่อลุงมา พ่อ ไอ้นี่คนโต มีลูกเขยแล้วนี่มีลูกเขยแล้วลูกสามแล้ว
ไม่โดนครับ ทิศทางไม่ตรง ตกต่ำไปครับ ยังไม่เปลี่ยนครับผม
รักโอ๊ต love โอ๊ตเลย ถ้าโอ๊ตตีอย่างนี้รักโอ๊ต
เอาครับ ยังครับ ก็แต้มอยู่ที่10-8ครับ
เกมถ้าอยู่ตรงนั้นนะพูดได้คำเดียวว่าเกม
สามารถเกมได้ทั้งสองทีมครับ ต้องทำยังไงครับ เมื่อกี้โอ๊ตตีพลาดไป2 เม็ด ให้เข้าอย่างเดียวครับ
ไอ้ลูกนี้อยู่จริงๆใช่ไหม อยู่ไม่เตะนะ
แรงไปครับเอา
โอ๊ตเขาเปลี่ยนทีนึงวะ ตีอะไรนั่งหนา เย็ดเป็ดเข้าเปลี่ยนไปก็เกมนะ
เอาครับ ตีเกมหรือจะเข้าเปลี่ยนครับ เอายัง
มาทรมานอยู่ได้
มาดูกันครับผม
อะไรนะ
จะพาขึ้นไปก่อนเลย
ก็ทำไปเล่นไปผมขายให้400ไปขึ้นไปเลย
<laughs> เอาครับ
400 เฮ้ย200ไม่ได้พี่ผมขาดทุน
โอ๊ตจับแน่นๆน่าจะ drop
เปลี่ยนแล้วจริงๆเด้งหน่อยวะ
อ้าวไม่เปลี่ยนครับ ต้องการอีก2แต้มครับ ทีมของโหน่งเมืองทองครับที่จะแซงชนะไปครับ ตอนนี้อยู่ในสนามมี1แต้มอยู่ครับ
ฝั่งนี้ก็พูดดอกใส่เป้าเป้าออกแม่งเลยนี่ ผมเลยต้องทำแทนเขาเนี่ยหมด ไม่อยู่ มันไม่ได้ลงมาทางนั้นน่ะ
น่าจะ drop ไม่วิ่งครับไม่วิ่งต้อง drop ให้ถึงเลย
ฮะ ตีสองใบเกม
ยังครับ อ๋อได้มาอีก1แต้มครับผมเอาครับเรามาชมกันต่อครับเมื่อกี้ได้มา1แต้มครับทีมโหน่งเมืองทอง ตามมาเป็น9-10ครับ มีโอกาสเกมทั้ง2ทีมครับ ตอบมา
โอ้
ออกมาอยู่เลยครับผมห่างแก่นประมาณฟุตหนึ่งครับ มีโอกาสเกมทั้ง2ทีม แต่ รายการนี้ต้องพกถังน้ำครับ ถังน้ำ ดูให้ดูไกลๆเลยครับผม
โอ้ยโทษที ไก่ทอดเพื่อมึงเลยนะรู้เปล่า
เข้าอย่างเดียวเลยอ่ะแดกเผ็ดก็ไม่ได้คนเหี้ยอะไรไม่รู้
คนเหี้ยอะไรไม่รู้เล่นคนเดียว เนี่ยเล่นคนเดียวเข้ารอบ กูตีลูกตัวเองก็แล้วอะไรก็แล้ว
เอาครับ
เดอะแบกอ่ะ ของจริง
drop สู้ครับไม่ตี พาแก่นมาด้วย
รู้ผมไปซื้อสายชาร์จแบตที่สายชาร์จแบตร้านพี่
แต่ลูกวิ่งไม่อยู่ครับ
จอยบอกให้มาถาม
อะไร
สายชาร์จแบต
แต่เปลี่ยนอยู่ครับผม
สายชาร์จอะไรวะ
สายชาร์จแบตโทรศัพท์
เอาครับเปลี่ยนเกม
เองจะซื้อเหรอ ก็
มือตีมาเข้าแล้วครับ
เฮ้ยอ่ะไอ้เขาแบงค์อ่ะไอ้ 30,000 อะไรอ่ะ
ของจีนเลยเหรอตีไม่ได้
เท่าไหร่พี่
โอ๊ตพังงา
30,000
drop ได้สวยงามแล้วครับ
ของอะไรวะต้องดูยี่ห้อมันมีหลายตัว
โอ้โทษที เอาครับเปลี่ยนครับ มี โอกาสเกมทั้งสองทีมครับ
เฮ้ยแบตโทรศัพท์ป่ะ
แบตต้องสั่งแบตก้อนประมาณ 200 กว่าบาท
drop มาครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ
ของอะไรของเอ็มเจ7ไหมเหรอ
น่าจะ drop สู้กันนะครับ
เดี๋ยวเหยียบข้าวผมครับ
ยังครับผม ตอนนี้ สกอร์อยู่ที่10-9ครับ โอ๊ตพังงาขึ้นนำ โหน่งเมืองทองอยู่ครับผม ต้องการแค่1แต้มแต่ตอนนี้ ยัง ไม่ได้ สวยงามครับเปลี่ยน
แน่นอน
ฝังเลยครับผม
เนี่ย
เปลี่ยนนี้จะตีออกไงวะเนี่ย
ใคร ตีออกยากครับต้องเข้าอย่างเดียวครับเพราะมัน
เปลี่ยนนี้ตีออกไงวะเนี่ย
ดินมัน
ก็เมื่อกี้
นะครับ
เจอ drop มา
เจอสนามแบบนี้ครับ
ปุ๊บลูกเขาจะนี่ ลูกนี้เปลี่ยนอยู่ เขาตีฝั่งลงไปไอ้เหี้ยวัดลูกนี้ชนะเลย
เอาครับ ต้อง drop สู้กันนะครับผม
เรายัง
จะทำยังไงจะตีเกม
เอาละ
ไหมครับโหน่งเมืองทองครับ
เกมบอก มาเจ้าแล้วถางแล้ว
เดินวนน่าจะตีครับผมตีเพื่อ
ไอ้เฟิร์สที่เมื่อเช้าโทรมาที่หมายผมจะรออยู่
เกมครับผม
โทรมาผมตอน7 โมงกว่าไปจะหลับเลย
ตีไป 1แต้ม มีโอกาสเกมได้ครับผมถ้าตีแล้วลูกออก
โทรมาถาม ว่ามีคนยังไม่มีคู่เลย ผมไม่รู้ว่าผมตอบไปคนง่วงจะป่าจะหลับเลยเจ็บแผล
ครับโหน่งเมืองทอง ลูกไม่ออกครับ โอ้โห เป็นไปได้อย่างไร นี่ครับมันฝังดินอยู่ครึ่งใบเลยครับ โอ้
เกือบนงอัดไหมไม่เป็นไร
เกมคาอยู่นะครับ โอ้ จบเกมไปครับตีไม่ออกครับ โอ๊ต พังงาเป็นฝ่ายชนะทีมของโหน่งเมืองทองไปด้วยสกอร์ 11-8 ครับผม
ใกล้ละเราใกล้ละ
ก็ถือว่าเก่งกันด้วยกันทั้งสองทีมครับผมทีมชนะก็ผ่านเข้ารอบไปทีมแพ้ก็ ตัดล่างครับผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม